สียงอรรถเสียงธรรมนั้นเป็นเครื่องกล่อมให้จิตใจมีความสงบร่มเย็น <coughs> มีความสุขเย็นใจภายในตัวเองนี่เรียกว่าน้ำอรรถน้ำธรรมเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจ <coughs> จึงควรให้มีอรรถมีธรรมภายในใจเป็นคู่เคียงกันไปกับหน้าที่การงานต่างๆซึ่งเราประกอบ ทำอยู่เป็นประจำ อย่าให้มีแต่งานทางด้านวัตถุซึ่งขนขวายเพื่อร่างกายโดยถ่ายเดียว ขอให้มีงานทางด้านธรรมะระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ เป็นคำบริกรรมยิ่งดีภายในใจของเราในขณะที่ทำหน้าที่การงานอื่นใดก็ตาม เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เช่นระลึกพุทโธธัมโมสังโฆภายในใจอันเป็นสาระสำคัญประจำใจนี้ได้ตลอดไปในงานต่างๆ ไม่ใช่ว่าเวลาเข้าห้องพระแล้ว ถึงจะเป็นงานของธรรมอย่างนั้นงานของธรรมกับงานของกิเลสทำได้ทุกเวลาเช่นเดียวกัน งานของกิเลสงานสั่งสมความโลภความโกรธราคะตัณหามันมีประจำใจของเรานี่เรียกว่างานของกิเลสสั่งสมกองทุกข์ขึ้นมาใส่ใจ <coughs> ถ้าเป็นน้ำก็เป็นน้ำที่สกปรกโสมมตลอดเวลาหาทางระบายออก ด้วยอรรถด้วยธรรมไม่มีเราก็ขุ่นมัวไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนที่กิเลส ขนความสกปรกเข้ามาใส่ใจจึงควรให้มีการระบายน้ำด้วยอรรถด้วยธรรม เวลาสงบใจด้วย <coughs> การภาวนาหรือสวดมนต์ไหว้พระก็ให้มี เวลาทำหน้าที่การงานอยู่ก็ขอให้มีพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ <coughs> ติดใจของเราอยู่เป็นประจำเช่นเดียวกับความคิดอย่างอื่นเราคิดได้ ความคิดทางด้านอรรถธรรมก็ย่อมคิดได้เช่นเดียวกันออกจากหัวใจดวงเดียวกัน <coughs> จึงควรให้มีทั้งสองประเภท เวลานี้ชาวพุทธเรารู้สึกว่าอ่อนมากทางด้านอรรถด้านธรรมด้านศาสนา แต่คำพูดที่ออกหน้าออกตาทั่วประเทศไทยเหล่านั้นพูดได้ทุกคน <coughs> เมื่อมีคนถามว่าถือศาสนาอะไร จะต้องตอบขึ้นทันทีทันใดเลยว่าถือศาสนาพุทธ ทีนี้เมื่อมีคนถามอีกว่าคำว่าศาสนาพุทธนั้นหมายความว่าอย่างไรอย่างนี้ตอบเขาไม่ได้เลย อย่างนี้ทำให้เสียเรา <coughs> คำว่าศาสนาพุทธ พุทธพุทธะที่มาเป็นต้นแห่งศาสนาของพวกเราทุกวันนี้เกิดขึ้นมาจากพระพุทธเจ้า ทีแรกท่านก็ทรงเป็นบุคคลมีกิเลสหนาปัญญาหยาบกับเราเราท่านท่านตลอดสัตว์โลกทั่วๆไปนั่นเอง แต่เวลาท่านอบรมบ่มอินทรีย์ของท่านด้วยคุณงามความดีอยู่โดยสม่ำเสมอ จิตใจของท่านก็ค่อยเต็มตื้นขึ้นด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยวาสนาบารมี ค่อยเต็มตื้นขึ้นมาเต็มตื้นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเต็มที่แล้วถ้าว่าน้ำก็เรียกว่าเต็มโอ่งแล้ว นั่นแหละได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาด้วยการบำเพ็ญธรรมทั้งหลาย <coughs> เวลาเทศกรุณาอย่าส่งเสียง <coughs> ให้เงียบเงียบปิดปากเอาสังกะสีมาบัดกรีด้วยตะกั่วให้เรียบร้อยหมดแล้วเปิดหูเปิดใจออกฟังอย่างนั้นถูกต้องในขณะที่ฟังธรรม เวลาไหนมีแต่แวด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 ปากนี่พิลึกพิลั่มทะเลาะ คู่ผัวตัวเมียกันคือปากนี่แหละมันทะเลาะเก่ง ไม่มีใครที่ระบายก็ไปถึงแฟนแล้วก็ใส่เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงพอได้ปลงทุกข์ลงบ้างความจริงไม่ได้ปลงทุกข์ให้ปิดปากเวลานี้กำลังเทศ นี่ก็พูดถึง เรื่องของพระพุทธเจ้ายังไม่จบ เรื่องเสียงแว่แว่ก็ขึ้นมาอีกแล้วนี่ละมารของธรรมมันเกิดจากปากคนเป็นส่วนมากนะ ให้พากันตั้งอกตั้งใจหลวงตามาเทศนาว่าการกับพี่น้องทั้งหลายนี่เทศด้วยความตั้งอกตั้งใจ เทศด้วยความเมตตาไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งนั้นแม้จะเป็นการช่วยชาติก็มอบเพื่อชาติไปเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับสมบัติเหล่านี้แม้เม็ดหินเม็ดทรายได้มาเท่าไหร่ก็ทุ่มลงไปเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา จึงเรียกว่าเราเทศด้วยความเมตตาล้วนๆขอให้นำไปพินิจพิจารณา เพื่อธรรมเหล่านี้จะได้ซึมซาบเข้าสู่จิตใจ ตะกี้นี้กล่าวถึงเรื่องพระพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมานั้น เป็นศาสดาเอกสอนโลก คำว่าตรัสรู้นั้นกิเลส ความโลภความโกรธราคะตัณหาที่ก่อฟืนก่อไฟเผาโลกตลอดมา ทั้งเผาพระองค์ด้วย ก็ได้ทรงสลัดปัดทิ้งดับมันหมดด้วยอรรถด้วยธรรมจึงได้ตรัสรู้ขึ้นมา เป็นศาสดาเอกสอนโลก เมื่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดความเชื่อความเลื่อมใสบำเพ็ญคุณงามความดี ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็น จิตเป็นใจเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายตลอดมานี่แหละที่เราถือศาสนาพุทธ คือถือพระพุทธเจ้าองค์นี้เป็นปฐมฤกษ์แห่งจิตใจของเรา จากนั้นก็ถือพระธรรม ธรรมที่เลิศเลอนั่นแหละที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเป็นธรรมอัศจรรย์ไม่เหมือนสิ่งใดในสามแดนโลกธาตุนี้ ใครได้สัมผัสธรรมเหล่านี้เข้าเต็มหัวใจแล้วเลิศเลอด้วยกันทั้งหมด อย่างพระพุทธเจ้าธรรมดาก็เป็นคนสามัญเรานี่แหละ แต่พอตรัสรู้ธรรมพระจิตบริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วก็เป็นพระจิตที่เลิศเลอ ธรรมที่ได้ตรัสรู้ก็เลิศเลอภายในใจดวงเดียวกัน หลังจากนั้นแล้วก็ทรงสอนอรรถสอนธรรมแก่พุทธบริษัทสัตว์โลกทั่วๆไป ผู้มีความผู้มีความเคารพเลื่อมใสปฏิบัติตาม ธรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นอันดับที่สามเช่นพระสาวก ก่อนที่จะได้มาบวชมาปฏิบัติตนจนเป็นสาวกของ พระพุทธเจ้าและเป็นสาระ ของพวกเราทั้งหลายนี้ ท่านได้ยินได้ฟังอรรถธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละเกิดความเชื่อความเลื่อมใสอุตสาห์พยายามสละตนออกบวช นับตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกดุมผีพ่อค้าประชาชนคนธรรมดาลงมาโดยลำดับ ต่างออกบวชปฏิบัติตนอยู่ในป่าในเขาลำเนาไพรบำเพ็ญศีลธรรม ภายในใจของท่านจนได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาเป็นลำดับจากพระพุทธเจ้า แล้วก็มาเป็นสรณะของพวกเราที่เรียกว่าสังฆังสรณังคัจฉามินี่คือความเลิศเลอเสมอกันหมด ในธรรม ที่บรรลุเรียบร้อยแล้วนั้นๆเป็นธรรมที่สมบูรณ์แบบจะเรียกว่าธรรมธาตุก็ได้ เรียกว่าบุควะว่าพระอรหันต์ก็ได้ ผู้สิ้นกิเลสแล้วก็ได้พูดถึงนิพพานทั้งเป็นก็ได้ ท่านเพราะเหตุที่ท่านได้ บรรลุธรรมประเภทที่ได้เลยนี่แล้วนี่แหละทั้งสามรัตนะนี่แหละ รวมแล้วเรียกว่า เราถือศาสนาพุทธ คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนธรรม ธรรมเป็นธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นต่อสัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟัง และพระสงฆ์ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้ว ได้บรรลุธรรมนำธรรมเหล่านี้ออกไปสั่งสอนประชาชนทั่วๆไป จึงกลายเป็นสาระขึ้นมาทั้งสามคือพระพุทธเจ้าหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่ง <coughs> นี่แหละพวกเราทั้งหลายถือพุทธศาสนา ทั้งสาม <coughs> รัตนะนี้ท่านเรียกว่าแก้วอันเลิศเลอ รัตนะแปลว่าแก้ว พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะแปลว่าแก้วอันเลิศเลอคือพระพุทธเจ้าหนึ่ง พระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่ง <coughs> นี่พวกเราทั้งหลายเกิดมา เป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนาที่เลิศเลอนี่แล้ว จึงควรที่จะสนใจต่อการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปตามแนวที่ท่านทรงแสดงไว้ ความทุกข์ความลำบากยากจนอะไรภายในจิตใจหาความสุขไม่ได้นั้น เมื่อเราได้ถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และปฏิบัติตามท่านแล้ว เราจะได้รับความสงบเย็นใจภายในใจของเรา <coughs> เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธของเราที่ จะนำ <coughs> คำว่าถือศาสนาพุทธเข้ามายืนยันกับใจของเรานั้น ควรจะได้รับการอบรมพุทโธให้มีในใจ ธัมโมให้มีในใจสังโฆให้มีในใจไปที่ไหนระลึกเถิดมีแต่ความ เป็นสิริมงคลแก่จิตใจของเราแทนสิ่งเลวร้ายทั้งหลายซึ่งเคยย่ำยีตีแหลกใจของเรามานานอันได้แก่กิเลสทั้งหลาย <coughs> เมื่อใจเราได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บทใดก็ตามอยู่โดยสม่ำเสมอนั่นแหละเรียกว่า ผู้มีพุทธ ถือศาสนาพุทธเรียกว่าผู้มีพุทธประจำใจธรรมประจำใจ พระสงฆ์ประจำใจเป็นเครื่องหมายแห่งชาวพุทธโดยแท้นี่เรามีแต่ชื่อแต่นามว่าถือศาสนาพุทธแต่จิตใจไม่เคยฝักใฝ่ในอรรถในธรรมมาเป็นเครื่องระลึกภายในจิตใจบ้างเลยอย่างนี้เรียกว่าเหลวไหล <coughs> ใจก็ไขว่คว้าหาแต่วัตถุต่างๆซึ่งเคยคว้ามาแล้วมีแต่คว้าน้ำเหลวทั้งนั้นแหละ ให้เกิดมาที่แรกก็เกิดมาจากพ่อจากแม่ อืม ไม่ได้มีแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นหลักธรรมชาติมา ให้เกิดมาแล้วก็มาพบ มาเห็นมาเจอสถานที่อยู่อาหารการบริโภคเครื่องนุ่งห่มใช้สอยกับประดับประดาตกแต่งอาศัยกันมา อันนี้เป็นด้านวัตถุ ครั้นเมื่ออาศัยกันมาแล้วก็อาศัยอันนี้ประหนึ่งว่าจะฝากเป็นฝากตายกับสมบัติทั้งหลายเหล่านี้โดยไม่ได้คำนึงถึงอรรถถึงธรรมซึ่งเป็นสรณะ ที่พึ่งเป็นพึ่งเป็นพึ่งตายของใจเป็นของเลิศเลอเพื่อใจนี้บ้างเลย จึงไขว่คว้าไปกับทางด้านวัตถุเสียจนลืมเนื้อลืมตัว ประหนึ่งว่าเวลาเป็นอยู่ก็ได้อาศัยวัตถุเหล่านี้เป็นที่พึ่งของตนเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายไปด้วยกัน แล้วเวลาตายก็ประหนึ่งว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะติดตามตัวของเราไป ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุต่างๆเหมือนวัตถุทั้งหลายนั่นเอง <coughs> เมื่อมาสมมุติว่า เป็นข้าวเป็นของเป็นเงินเป็นทองก็กลายเป็นสมบัติอันหนึ่งด้วยความเสกสรรของเราว่ามีคุณค่ามีราคาทำจิตใจของเราให้ติดพันกับสิ่งเหล่านี้ <coughs> จนลืมเนื้อลืมตัวกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของเราได้เลยเลยลืมเรื่องอรรถเรื่องธรรมที่จะเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายโดยแท้เสียหมด อันนี้เป็นความผิดสำหรับชาวพุทธเรา จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายแยกส่วนแบ่งส่วน สำหรับตัวของเราร่างกายของเรานี้อาศัยสถานที่อยู่เช่นบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องอะไรก็ตาม เนี่ยสมบัติเงินทองเข้าของอาหารการบริโภคที่อยู่ที่อาศัยไร่นารั้วสวนเหล่านี้เป็นที่อาศัยของร่างกาย ใจเป็นเพียงอาศัยได้เล็กน้อยเล็กน้อยในเวลามีชีวิตอยู่เท่านั้น <coughs> เมื่อสิ้นชีวิตลงไปแล้วสมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยก็เป็นโมฆะไปหมด ในขณะที่ร่างกายของเราเป็นโมฆะ ด้วยการสิ้นลมหายใจแล้วเรียกว่าคนตาย เราตายไป ไปแล้วสิ่งเหล่านั้นเขาก็มีอยู่เขาไม่ได้ติดตามไปเป็นที่พึ่งพาเราไปสวรรค์ไปนิพพานได้เลย <coughs> บ้านคงเป็นบ้านเรือนคงเป็นเรือนเงินทองเข้าของคงเป็นเงินเรือนเข้าของตึกรามบ้านช่องบริษัทบริวาร พ่อแม่เพื่อนฝูงก็คงเป็นผู้นั้นสิ่งเหล่านั้นอยู่นั่นแหละไม่มีผู้ใดสิ่งใดจะติดตามจิตใจของเราไปในภพหน้าได้เลย นอกจากศีลจากธรรมที่เราบำเพ็ญให้สมนามว่าเราเป็นชาวพุทธนี่เท่านั้น <coughs> การให้ทานนี่คือการบำเพ็ญธรรมอันเลิศเลอเป็นลำดับเข้าสู่จิตใจของเรา คนมีทานไปที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลนไม่ว่าจะไปเกิดในภพใดชาติใด ผลแห่งทานนี้จะตามสนับสนุนตามสนองไปทุกภพทุกชาติไปภพใดชาติใดไม่อดอยากขาดแคลนเพราะอำนาจแห่งความเสียสละให้เป็นทานตลอดมา <coughs> นี่ นี่แหละเรียกว่าทานเป็นสมบัติอันล้นค่าของใจเวลาเราตายเราจะได้อาศัยทานผลทานของเรานี่แหละ เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาภายในใจวัตถุที่เราเสียสละไป จะให้ผู้ใดไป เขาจะนำไปใช้ไปกินไปอยู่ไปทำอะไรนั่นเป็นวัตถุส่วนหยาบที่เราสละไปแล้วส่วนกุศลที่เกิดขึ้นจากการเสียสละนั้นท่านเรียกว่าบุญ บุญนี้เป็นสมบัติอันล้นค่าของเราผู้บริจาควัตถุเหล่านั้นที่เราบริจาคไปเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้ไปสวรรค์ไปนิพพานเขาคงเขาคงเป็นวัตถุให้เงินไปก็ผู้นั้นก็นำเงินไปใช้ให้สิ่งของใดไปคนนั้นเขานำไปใช้ถึงเวลาสลายก็สลายไปตามเรื่องของมัน ไม่ไปสวรรค์ไปนิพพานได้ผู้ไปสวรรค์ไปนิพพานได้คือผู้บริจาคทาน เราบริจาคสิ่งใดก็ตามเช่นพี่น้องทั้งหลายมาบริจาคทานเวลานี้ เป็นมหากุศลเพื่ออุดหนุนชาติไทยของเรานี้ วัตถุเหล่านี้เข้าสู่คลังหลวงเข้าสู่ชาติไทยของเรา เพื่อได้อาศัยสำหรับชาติไทยของเราทั่วหน้ากันตลอดไป ส่วนบุญส่วนกุศลที่เรียกว่ามหากุศลที่ บริจาคที่เรา จิตใจเราเป็นผู้บริจาคนี้จะย้อนเข้ามาสู่ใจของเรานี่เรียกว่ามหากุศลผลบุญ เข้ามาสู่จิตใจวัตถุเหล่านั้นไปตามความมุ่งหมายดังที่กล่าวแล้วคือว่าเข้าคลังหลวงแต่บุญกุศลทั้งหลายนั้นเข้ามาสู่จิตใจของเราผู้ ผู้บริจาคทาน นี่ให้พากันทราบเอาไว้ วัตถุทานกับเจตนาที่เราบริจาคนั้นต่างกัน วัตถุทานเป็นเครื่องหมายแสดงออกมาจากจิตใจของผู้บริจาคบุญจึงเป็นความดีความดีให้ความสุขความเจริญแก่ผู้บริจาคบุญนี้แลจะพาเราไปสวรรค์ไปนิพพานได้ วัตถุเหล่านั้นเป็นเครื่องหนุน สำหรับเราผู้บริจาค ตัวเราเองที่จะไปนี่ไปด้วยอำนาจแห่งบุญ เกิดซึ่งเกิดขึ้นจากการบริจาคของเราอันนี้จะพาเราไปสวรรค์ไปนิพพานได้ จึงขอให้พากันเข้าอกเข้าใจ ไม่ใช่ว่าวัตถุที่พี่น้องทั้งหลายมาบริจาคนี้จะไปสวรรค์นิพพานไม่ไป เช่นเราปลูกศาลาลงธรรมที่พักที่อยู่กุฏิวิหารถวายพระ กุฏิเป็นกุฏิวิหารเป็นวิหารศาลาเป็นศาลาถึงคราวค่ำคร่าชรามันก็ชำรุดทรุดโทรมลงไป แต่กระจัดกระจายไปเหมือนวัตถุทั้งหลายนั่นแหละ แต่มันไม่ได้ไปสวรรค์ไปนิพพานแต่ใจผู้มีศรัทธาบริจาค สร้างกุฏิวิหารสร้างวัดสร้างวาทำบุญให้ทานต่างๆผู้นี้เองเป็นผู้จะไปสวรรค์ไปนิพพาน สิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้ไปสวรรค์ไปนิพพานเป็นแต่เครื่องหนุนเป็นแต่เครื่องหนุนใจของเราผู้บริจาค ให้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วหนุนตนขึ้นไปสวรรค์นิพพานเท่านั้นเองกรุณาพากันเข้าใจเอาไว้อย่างนี้ นี่แหละคำว่าบุญบุญนี้เป็น เป็นแก้วสารพัดนึกเมื่อเข้าภายในจิตใจผู้ใดด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลเจริญภาวนาก็ตาม จะเป็นบุญเป็นกุศล เป็นอัตเป็นธรรมอันยอดเยี่ยมขึ้นมาภายในใจของเราและจะหนุนจิตใจของเรานี่แหละให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่เหมาะสม ดังท่านแสดงไว้ในสวรรค์หกชั้นนั่น ตั้งแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปถึงชั้นที่หกได้แก่ ปรินิมิตวสาวดีนี่สวรรค์หกชั้นนี่นี่แลสำหรับบรรจุท่านผู้บริจาคทาน ไม่ใช่บรรจุเงินทองเข้าของที่ท่านบริจาคไปแล้วนั้น ตัวของท่านเจตนาของท่าน นั่นแหละเป็นเครื่องหนุนใจของท่านเรียกว่าบุญว่าบุญอันนี้ต่างหากจะพาไปสวรรค์ไปนิพพาน ตึกราม ศาลาโรงเรียนสถานที่อยู่วัตถุไตรทานทั้งหลายนี้ไม่ไป เป็นแต่เพียงว่าพื้นฐานเป็นเครื่องหนุนจิตใจของเราผู้บริจาคให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่ใจของเรา แล้วใจของเราก็อาศัยบุญนี้เท่านั้นไปไปสวรรค์ก็ดีไปนิพพานอย่างเทวบุตรเทวดาซึ่งกล่าวแล้วในสวรรค์หกชั้น ท่านเหล่านี้ไปด้วยบุญของท่านเกิดขึ้นจากการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ถึงพรหมโลกก็ไปด้วยการทำบุญให้ทาน เป็นสาระสำหรับจิตใจหนุนจิตใจดวงนี้แลให้พาไปสวรรค์ได้ วัตถุต่างๆไปไม่ได้เพราะเป็นวัตถุหยาบไม่ใช่วิสัยที่จะหนุนจิตที่จะพาเราไปสวรรค์นิพพานได้เหมือนบุญที่เกิดขึ้นจากใจของเรา นี่ผู้มีวาสนาบารมีมากเพราะการสร้างอยู่ไม่หยุดไม่ถอย ก็เต็มขึ้นมาด้วยบุญด้วยกุศลหนุนจิตใจสุดท้ายถึงพระนิพพานได้เพราะอำนาจแห่งการสร้างคุณงามความดีทั้งหลาย มีการให้ทานทานไม่มีกำหนด ให้ทานแก่คนประเภทใดให้ทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ให้ทานแก่ท่านผู้มีบุญมีคุณให้ทานด้วยความเมตตาสงสารเหล่านี้กลับมาเป็นบุญแก่เราแก่เราทั้งนั้นนี่แหละผลแห่งการให้ทานนี้แหละ ไปอยู่ในภพใดชาติใดไม่อดอยากขาดแคลนมีความสมบูรณ์พูนผลด้วยอำนาจแห่งทานของตนเสมอไป นี่เรียกว่าบุญ นี่เป็นที่อาศัยของใจโดยเฉพาะ วัตถุสิ่งของเงินทองที่เขาหาเราหาได้มามากน้อย ส่วนที่บริโภคที่ใช้สอยไปแล้วก็ใช้สอยไปเพื่อธาตุขันธ์ความเป็นอยู่ของเราให้สืบเนื่องไปเป็นเวลานาน นั่นส่วนบุญส่วนกุศลนี่เข้ามาหนุนจิตใจของเรา จิตใจของเราจะไปสวรรค์นิพพานได้ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล